การที่เราเดินทางชีวิต จิตใจเราเป็นผู้มีบารมีแห่งความดี รู้ในกรรมดีและกรรมร้าย รู้ในจิตมารจิตเทพในตัวเอง นั่นคือผู้ที่มีความโชคดี แต่คนที่ไม่รู้ในความลุ่มหลง ไม่รู้ในอัตตาตัวตน ไม่รู้ในทิฏฐิ หรือกิเลสของตนเอง นั่นน่ะเป็นผู้มีกรรม ที่ยังต้องใช้เวลาในการพัฒนา และกว่าจะฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้ ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายหลายเพลานะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่หลายๆคนมาพบบารมีพระมารดาที่นี่ ช่วยเปิดทาง เปิดจิต เปิดใจ ให้รับรู้ในกระแสกรรม หรือว่าวิบากกรรมของตนเอง และพาให้ตนเองนั้นกลับไปปฏิบัติ ความชัดเจนก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมีความลุ่มหลง มีความดื้อรั้นทะนงตน และมีอัตตาในตัวตน ก็ยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรค หรือว่ารับพลังดีๆจากครูบาอาจารย์ที่แห่งนี้ได้ วังวนแห่งความทุกข์ก็จะปรากฏอยู่อย่างนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีศรัทธาถึงและปฏิบัติจริง ก็จะได้รับพรจริงนะ สาธุ